กลับมาที่ช่วงนี้นะครับวันนี้มีผลงานของกองบังคับการตำรวจน้ำที่หนองคายนะครับ
อืม
ครับ
ได้มีการแถลงข่าวจับกลุ่มคนร้ายได้สามคนสามคนนี้เป็นแก๊งปลอมแบงค์
โอ้
หรือปลอมธนบัตรนะฮะก็มีไพบูลย์กอแก้วโชคชัยดอกไม้พวง แล้วก็บัญชาศักดิ์มุงคุณคำชาวนะฮะ สามคนนี้ของกลางก็เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐปลอมฉบับละยี่สิบดอลลาร์แปดสิบสองฉบับ แล้วก็แบงค์พันของไทยปลอมอีกสามใบ
อืม
และที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ในการปลอมนะครับ ตำรวจตำรวจในบอกนะครับว่าสามคนนี้แบ่งหน้าที่กันนะฮะโชคชัยจะเป็นคนซื้อแบงค์ปลอมมาจากคนลาวบัญชาศักดิ์จะทำหน้าที่พิมพ์แบงค์ปลอมส่วนไพบูลย์จะเป็นคนติดต่อหาลูกค้าเพื่อขายแบงค์อีกทีหนึ่ง
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นแก๊งปลอม แบงค์รายใหญ่ในภาคอีสานนะครับ มูลค่าความสูญเสียนั้นเยอะมากเลยนะครับนี่นะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะห้าปีที่แล้วเนี่ยโชคชัยกับบัญชาศักดิ์ สองคนนี้เคยถูกจับครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นข้อหาใช้แบงค์ปลอมนะฮะ ข้อหาใช้แบงค์ปลอมสองคนนี้ถูกจับกุมแล้วติดคุกอยู่สี่ปี
ครับ
ติดคุกอยู่สี่ปีออกมาก็ทำอีกนะฮะ
อืม
โชคชัยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะตัวเขากับบัญชาศักดิ์เนี่ยเสียพนันไฮโล ก็เลยเอาแบงค์แบงค์ปลอมของไทยใบละร้อย ออกมาเล่นแล้วก็ได้เงินมานะฮะเสร็จแล้วก็เอาแบงค์ปลอมอีกใบหนึ่งใบละร้อยเนี่ยไปซื้ออาหาร กินข้าวกินปลาเสร็จส่งแบงค์ร้อยให้กับแม่ค้าบังเอิญแม่ค้ามือเปียก
อืมแล้ว
มือเปียกจับแบงค์ปุ๊บสีติดมือ
โอ้โห
หมึกเลอะ
ปลอมปลอมได้ชุ่ยมาก
หมึกเลอะโอ้ เออแล้วก็เลยแจ้งความตำรวจก็จับจับไปสองคนนี้ก็ติดคุก
อืม ครับ
ระหว่างที่ติดคุกก็ไปฝึกปรือการทำแบงค์ปลอมให้มันเนียนขึ้น
โอ้โห โอ้โห
เหมือนเข้าโรงเรียนฝึกเลยนะ
เหมือนเข้าโรงเรียนฝึกเลยเข้าไปอยู่สี่ปีออกมาทำแบบเดิมอีก
เออ อืม
แต่มันก็ยังไม่เนียน ยังไม่เนียนอยู่ดีตอนนี้ก็เลยไม่เอาเลยเว้ยกูไม่ปลอมแล้วไปติดต่อขอซื้อแบงค์ปลอมจากท้าวจอร์จท้าวจอร์จนี่เป็นคนลาวไม่ใช่คนฝรั่งนะเป็นคนลาว
เออ
ไปซื้อแบงค์ปลอมจากท้าวจอร์จมาแล้วเพื่อเอามาขายต่ออีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นี่ฮะ ก็ถูกจับได้ทั้งแก๊ง
อืม
โอ้โห
เข้าเข้าคุกอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็ไปฝึกอีก
ไม่รู้มันจะไปฝึกอีกหรือเปล่า
อืม
โอ้โหรับหน้าตาเฉยเลยเข้าไปครั้งนี้แล้วก็ไปฝึกมาอีก
อืม ฝึกวิชาปลอมแบงค์
อืม
ดูแลลื่นมากเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ระรื่นมาก
โอ้โหทำ
ลบร่องรอย
คล่องเลยเห็นไหม แม้แต่กระดาษฟลอยด์แถบฟลอยด์ที่ฝังอยู่ในแบงค์นี่นะเขาก็มีอุปกรณ์ในการทำนะ
ครับ
เออนะฮะ
มีหมด เออ
มาถึงกรณีของน้องเอ๋ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ทางตำรวจได้เชิญทางเจ้าของโรงเรียนนะครับผอ.โรงเรียนเชิญครูพี่เลี้ยงเชิญคนขับรถ มามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีคุณแม่รัตนานครโสภาแม่ของน้องเอ๋ยอยู่ด้วยนะครับ ทางตำรวจก็ขอเวลาสื่อมวลชนสักครึ่งชั่วโมงนะครับขอพูดคุยกันนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยให้เข้าไปบันทึกภาพซึ่งเจ้าของโรงเรียนเนี่ยชื่อคุณอนงคีรีวงศ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับก็เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลอนงเวชผอ.เนี่ยเป็นลูกสาวนะครับของเจ้าของก็คือผอ.ยุวเรศคีรีวงศ์นะครับมีคุณดาวรองนะครับครูพี่เลี้ยงที่วันนั้นเป็นคนที่พาเด็กมาไปรับเด็กแล้วก็พาเด็กลงมานะครับมีครูสอนคอมพิวเตอร์คุณครูสันติภาพหวานใจ
ครับ
ก็มาพบปะพูดคุยกันนะครับซึ่งผอ.ก็บอกนะครับ บอกว่าก็พร้อมจะรับผิดชอบและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นี้อย่างยิ่งแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นได้รับผลกระทบไปหมดนะครับตัวเจ้าของโรงเรียนอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เครียด
ครับ
นะฮะเครียดมากซึ่งทางด้านของคนขับรถครูสันติภาพปรากฏว่าคุณแม่อายุมากแล้วพอรู้ว่าลูกขับรถแล้วลืมเด็กไว้
ครับ
ก็ ก็มีปัญหานะฮะมีอาการช็อกหมดสติ นะทุกคนได้รับผลกระทบหมด
อืม ครับ
แล้ววันนี้มาก็เจอคุณแม่ของน้องเอ๋ยก็เข้าไปกราบขอโทษขอโพย
เออ
เราลองฟังเสียงของคนที่ให้สัมภาษณ์นะฮะในวันนี้ว่ามีใครกันบ้างพูดกันหลายคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ลองฟังดูนะครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ขอเป็นตัวแทน ให้คุณแม่นะคะคุณแม่ก็สภาพจิตใจ เข้าใจทุกคนนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษคุณแม่นะคะกับครอบครัวน้อง ซึ่งตั้งแต่ เหตุเกิดวันแรก คุณครูทุกคน ขอโทษคุณแม่และครอบครัวกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ออกสื่อ วันนี้ก็ นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุมาทางโรงเรียนดูแลค่ารักษาพยาบาลน้องตลอดทุกบาททุกสตางค์อยู่แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะต้องอยู่ในการดูแลของของโรงเรียนอยู่แล้วนะคะอันนี้ยืนยัน ก็
ก็ยินดีใช่ไหมที่จะ
ยินดีค่ะยินดี
รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะนะ
ยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง ถ้าไม่ห่วงน้องคงไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลแบบนี้ ซึ่งที่โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนแรกๆนะคะมีเด็กแค่แปดสิบคน
ค่าเทอมก็นิดเดียว
ค่าเทอมแค่นิดเดียวนะ ก็ดูแลน้องสุดชีวิตเหมือนกัน ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุอย่างนี้ทุกคนไม่มีความตั้งใจ นะคะยังไงก็ขอให้
เป็นอุบัติเหตุ
ทุกท่านต้องเข้าใจเราด้วยนะ ทุกคนก็เสียใจกันหมดทุกฝ่าย ทางเราก็ยินดียอมรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรื่องคดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่นะคะเป็นคน สอบสวน ดำเนินการต่อไปนะคะ
ก็ถามว่าอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้คือไม่อยากแต่ว่าในความเสียใจที่ที่ บางทีอะบอกตรงว่าคือรับไม่ได้ ที่ที่ ที่ลูกเราเป็นอย่างนี้นะคะ คือรับไม่ได้จริงๆแบบ มันหมดอ่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วคือแบบไม่รู้ว่าลูก ดีกลับคืนมาจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคือแบบว่า จากสภาพลูกที่แบบก็เข้าใจอ่ะแบบ อนาคตอะลูกจะเป็นยังไงจะอยู่หรือว่าจะไปหรือว่าจะอะไรคือยังมองภาพไม่เห็น
แล้วบอกเรียบคือประจำก็คือครูพี่เลี้ยงบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ก็ปิดประตู
แสดงว่าเป็นคำยืนยันว่าครูพี่เลี้ยงบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็บางทีก็หันไปดูบ้างบางวันก็ไม่หันไปดูบ้างแล้วแต่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็หันไปดูตลอด
หันไปดู
หันไปดูส่วนใหญ่จะหันไปดู
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุครูพี่เลี้ยงบอกไม่มีเด็กแล้วเหรอคะเห็นบอกว่าเด็กขึ้นมากระเป๋าอีกรอบ
ตรงนี้ไม่ทราบเห็นครูพี่เลี้ยงบอกว่าเขาเรียบร้อยแล้วก็ ปิดประตูใช่ไหมครับ
เราหันมามองแต่ไม่เห็นอะไร
ใช่จะเห็น
นี่แหละฮะ
ครับ
นี่ก็เจ้าของโรงเรียนนะครับ
ครับ
เจ้าของโรงเรียนนะฮะก็คือคุณอนงนะครับแล้วคนที่ยืนหลังก็คือลูกสาวนะครับผอ.ยุวเรศกับคุณแม่นะฮะแล้วก็ครูพี่เลี้ยงคุณดาวรองนะฮะ
ครับ
นี่
คือกรณีนี้ก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจ็บปวดทั้งสองฝ่าย
ครับ ใช่
นะฮะ
อืม
นะฮะ
คุณดาวรองครูพี่เลี้ยงวันนี้
ครับ
กราบแทบเท้าคุณแม่เลยนะ
ใช่
อืม
ก็เอ่ออาการของน้องเอ๋ยนะก็ไม่ดีขึ้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ดีขึ้นเลยนะครับ นี่ก็เต็มไปด้วย เอ่อน้ำตานะฮะ
ครับ คนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาจากทางตำรวจเนี่ยตอนนี้ก็มีสองคนก็คือ คุณครูดาวรองกับคุณสันติภาพ
ใช่คน
นะฮะ
อืม
ยืนข้างหลังนะฮะ
ร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ครับ คุณสันติภาพบอก คุณแม่ของคุณสันติภาพเองพอรู้ข่าวเรื่องนี้ก็ ช็อกหมดสติ
โอ้โห
ตอนนี้ยัง ยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้สติเลย
เข้าโรงพยาบาลอีกคนหนึ่ง
เข้าโรงพยาบาลไปอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะ
ยุ่งเลยนะไปกันใหญ่นะฮะ ไปกันใหญ่ฮะ โอ้โห วันนี้ทางทางตำรวจนะครับ
ครับ
ทางชุดที่ไปตรวจสอบนะฮะ ชุดตรวจเก็บหลักฐานก็มาตรวจวัดอุณหภูมิในในรถตู้นะครับ ในบริเวณที่เกิดเหตุเลย
ครับ
เอารถตู้ไปจอดเลยนะครับแล้วดูซิอุณหภูมินั้นมันเท่าไหร่ยังไงนะฮะเก็บหลักฐานแต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ร้อนเหมือนอย่างวันนั้น นะฮะ
อืม
คือมันแดดมันไม่เปรี้ยงนะฉะนั้นเนี่ยก็อุณหภูมิก็อาจจะผิดเพี้ยนไม่ตรงนะฮะก็เลยเก็บอย่างอื่นเดี๋ยวมาใหม่
ครับ
นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเชิญครับ